ตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปแล้วก็แพลนกล้องไปนะครับ ก็คือจะให้ทางคุณลูกค้าได้เห็นของจริงเลยนะครับ ว่าความสว่างของตัวหลอดไฟนะครับ มันสว่างมากแค่ไหนนะครับผม สวัสดีนะครับพบกับผมนะครับ MWP Autoparts นะครับผม by Admin Max เจ้าเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือการรีวิวสินค้าใหม่นะครับผมวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์สินค้านะครับ ที่จะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่เราเอามาเคลียร์แลนกันนะครับเนาะวันนี้ ขออนุญาตนำเสนอนะครับ ผมจะเป็นตัว LED นะครับผมของทาง Philips นะครับ LED ตัวนี้นะครับผมจะเป็นขั้ว เอช หนึ่ง นะครับ ก็จะมีการรับประกันอยู่ที่ สอง ปีนะครับผมนับจากวันที่สั่งซื้อนะครับผมอายุการใช้งานของเขาเนี่ยจะอยู่ที่โดยประมาณนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณ แปด ปีเลยนะครับผมแล้วก็ ตัวแสงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกพัน เค ซึ่งจะให้แสงสีขาวนะครับอ่ะดูได้จากตรงนี้เนาะอันนี้คือหลอดเดิมที่ไม่ได้อัปเกรดเลยหลอดเดิมติดรถเลยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นหลอด LED ซึ่งจะสว่างกว่านะครับผมแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบสีขาวนะครับ ผมเชื่อว่าหลอดเนี่ย สินค้ารายการนี้ครับผมคือตอบโจทย์ทางคุณลูกค้าแน่นอน วันนี้เราเอามา ลดราคาให้คุณลูกค้าเลยนะครับผมก็คือจะเป็นเฉพาะขั้ว เอช หนึ่ง นะครับ LED หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของ Philips รับประกัน สอง ปีนะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำการรีวิวให้ดูกัน ว่าแสงจะเป็นแบบไหนนะครับผมความสว่างประมาณไหนนะครับ ก็สามารถติดตามชมได้ในคลิปนี้ได้เลย แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับผมให้กับช่อง MWP ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปหรือว่าหาสินค้า ดีๆ มีคุณภาพนะครับ มานำเสนอต่อไปนะครับผมอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า ความสว่างของหลอดไฟ ตัวแสงจะเป็นแบบไหนนะครับผมไปดูกันที่คลิปนี้ได้เลยครับ อ่าครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในสถานที่ที่เราเคยอยู่แล้วนะครับผมก็เราวันนี้จะมา test อ่าตัวแสงไฟนะครับผมความสว่างของตัว Philips LED หนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับอ่าแต่ก่อนจะรับชมนะครับผมว่าตัวนี้นะครับผมมีความสว่างแบบไหนนะครับผมแสงสีอะไรระยะแสงยิงไกลขนาดไหนนะครับผมก่อนรับชมนะครับ ขออนุญาตโปรโมทเลย นะครับก็ตอนนี้นะครับผมตัวสินค้า Philips LED นะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้ว เอช หนึ่ง นะครับผมอ่า เฉพาะคลิปนี้นะครับ เรารับประกันให้คุณลูกค้าถึง สอง ปีเลยนะครับผม สอง ปีนะครับผม ราคา สองพันเก้าร้อย วันนี้เราไม่ขายครับผมเราลดราคาให้ลูกค้ากันไปเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมเอาไปเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม เฉพาะคลิปนี้นะครับ เหลืออยู่ไม่กี่ชุดแล้วนะครับผมณตอนนี้นะครับ เราลดให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเอาของดีไปใช้นะครับ อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าความสว่างของตัว แอล อี ดี จะเป็นแบบไหนนะครับผมไปกันเลย รถคันนี้นะครับผมติดฟิล์มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความสว่างของหลอดไฟตัวนี้นะครับจะเป็นตัว แอล อี ดี หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เลยอ่ารับประกันสองปีนะครับผมอ่า ก็ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความสว่างของเขานะครับแสงก็จะออกสีขาวนะครับเพราะว่าค่าแสงตัวเนี้ยมันเป็น ค่าแสง หกพัน เค นะครับผมตัว แอล อี ดี ตัวนี้นะครับก็ความสว่างพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับหลอดเดิมที่ติดรถนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้กินขาดแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูตอนที่ ไม่มีรถสวนทางมานะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นความสว่างที่แท้ทรูเลยนะครับผมว่า มันจะสว่างแบบไหนนะครับอ่ะ เอาตอนนี้แหละดูได้เลย ช็อตนี้แหละครับไม่มีรถผ่านมาแล้วนะครับสว่างมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน แสงของจริงจากนอกตัวรถเลยดีกว่านะครับผม อ่านะครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถ่ายกันนอกตัวรถแล้วนะครับผมอ่า ซึ่งตอนนี้นะครับ ความสว่างของตัว แอล อี ดี Philips หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะพุ่งไกลมากนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเทียบกับตัวหลอดฮาโลเจนนะครับผมบอกเลยว่าหลอดฮาโลเจนนะครับจะสว่างน้อยกว่านี้นะครับ อ่ะ อันนี้คือเดี๋ยวเราจะให้ดูเลยว่าตอนที่ไม่มีรถผ่านนะครับ ความสว่างเขาจะประมาณไหน เดี๋ยวให้ดูเลยตั้งกล้องไว้เลยนะครับ นี่นะครับไม่มีรถผ่านมาแล้วนะครับ ความสว่างก็จะประมาณนี้เลยนะ เนี่ยครับผมแล้วตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปแล้วก็แพลนกล้องไปนะครับ ก็คือจะให้ทางคุณลูกค้าได้เห็นของจริงเลยนะครับว่าความสว่างของตัวหลอดไฟนะครับ มันสว่างมากแค่ไหนนะครับผม นี่นะครับ ลงพื้นที่จริงลงถนนจริงนะครับผม อ่า ก็ถ้าหากว่าทางคุณลูกค้านะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมเดี๋ยวทางผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ช่องนะครับ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยแล้วก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ร้านเอาไว้ให้ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับก็อยากหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ